New Nissan Kicks e-Power
เฮ้ย
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-Power ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า แรงกว่าประหยัดกว่า
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power
เป็นไง แรงหลังติดเบาะเลยไหม
เพราะ e-power เหรอ
ใช่ครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ e-power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า
เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า
e-Power เขาผลิตไฟฟ้าได้เอง ให้ประสบการณ์ใหม่ทั้งแรงทั้งประหยัด
อ๋อ แค่เติมน้ำมันเหมือนเดิม
ใช่ครับ อยากฟังอีกทีไหม
แรงกว่าประหยัดกว่า เร้าใจใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power มาพร้อม e-Pedal Step ใหม่ ให้คุณชะลอ และเร่ง และชะลอ และเร่ง ชะลอและเร่ง และชะลอและเร่ง ชะลอเร่ง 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 ง่ายไม่เมื่อยในแป้นเดียว
ขับสบาย มั่นใจ ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power มาพร้อม Intelligent Cruise Control
ล้ำกว่า สบายกว่า โดนใจ ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power
อุ้ย กระจกหลังหรือกระจกหลอนวะเนี่ย
เปลี่ยนมุมมองได้ตามใจด้วยกระจกมองหลังอัจฉริยะ
ล้ำกว่า สบายกว่า โดนใจ ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power เราเข้าใจว่าไฟแยงตามันเจ็บ เราจึงมีเทคโนโลยีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ใส่ใจไม่รบกวนใคร
ปลอดภัย ล้ำสมัย อุ่นใจใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
New Nissan Kicks e-Power เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-POWER ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า แรงกว่า ประหยัดกว่า
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
สวัสดีครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับหลังจากเราทราบข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดกันว่า Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับมีอะไรปรับปรุงขึ้นบ้าง มีความน่าใช้อย่างไร คุ้มค่าอย่างไรนะครับสมรรถนะดีขึ้นอย่างไร แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเดิมอย่างไรครับ วันนี้เรามี Nissan Kicks e-Power รุ่น Autech นะครับสำหรับชื่อ Autech นะครับอยู่คู่กับ Nissan ในประเทศญี่ปุ่นมามากกว่า 30-40 ปีนะครับซึ่งความพิเศษของ Autech ก็คืองานฝีมือนะครับความประณีตทั้งภายนอกและภายในรวมถึงการเลือกสีที่เข้ากันกับชุดแต่งของรถทั้งคันนะครับจุดแรกเลยก็คือสัญลักษณ์ Autech บริเวณกระจังหน้ารถนะครับรวมถึงที่ท้ายรถแล้วก็ภายในห้องโดยสารด้วยนะครับนอกจากนี้ผลงานของ Autech นะครับยังปรากฏให้เห็นก็คือสเกิร์ตหน้าซึ่งเป็นสีเงินแบบพิเศษสำหรับ Autech โดยเฉพาะนะครับจุดต่อมาก็คือชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับจะสัมผัสได้ถึงความเป็นสปอร์ตของรถแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นเป็นดีไซน์สำหรับ Nissan Kicks โดยเฉพาะนะครับมาดูที่ด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่ามีล้ออลอยลายใหม่นะครับซึ่งเป็นลายสำหรับนิสสันรุ่นที่ตกแต่งโดย Autech โดยเฉพาะนะครับเป็นสีเข้มจากโรงงานนะครับพร้อมกับกระจกมองข้างรวมถึงสเกิร์ตข้างนะครับซึ่งเป็นสีเงินพิเศษตามแบบฉบับของ Autech เช่นเดียวกันครับ ครับสำหรับมุมมองด้านท้ายของ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับจุดแรกเลยนะครับผมขอแนะนำชิ้นนี้นะครับที่เราเรียกว่าชุดตกแต่งด้านท้ายรถยนต์นะครับซึ่ง Nissan Kicks e-Power เนี่ยนะครับนอกจากรุ่น Autech แล้วยังรวมถึงรุ่น VL ด้วยนะครับที่จะมีการตกแต่งด้านท้ายใหม่นะครับซึ่งชุดตกแต่งด้านท้ายเนี่ยจะช่วยให้ไฟท้ายเนี่ยดูกลมกลืนขึ้นนะครับสัมผัสถึงความแปลกตานะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power ใหม่และทำให้ด้านท้ายเนี่ยดูกว้างขึ้นด้วยนะครับชิ้นงานต่อมาก็คือสเกิร์ตด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยจะเป็นดีไซน์เฉพาะสำหรับรุ่น Autech เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับสีเงินพิเศษนะครับช่วยทำให้ด้านท้ายรถดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้นครับ ไม่เพียงดีไซน์ภายนอกเท่านั้นนะครับที่มีการปรับปรุงและก็พัฒนาให้สปอร์ตขึ้นพรีเมียมขึ้นนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับจุดต่อมาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของรถคันนี้เลยนะครับก็คือระบบขับเคลื่อนซึ่งเราเรียกว่า e-Power นะครับวันนี้เราจะได้พบกับ e-Power Generation ที่ 2 ซึ่งให้สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนะครับความเงียบที่มากขึ้นแล้วก็การขับขี่ในชีวิตประจำวันที่ตอบโจทย์ของทุกท่านได้ดีขึ้นด้วยครับครับและนอกจากนี้นะครับใน e-Power Generation ที่ 2 นะครับชิ้นส่วนในระบบไฟฟ้าจะมีขนาดเล็กลงแต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับมอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นแบบใหม่นะครับมีขนาดเล็กลงแต่ว่าสมรรถนะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าชิ้นส่วนเรามีขนาดเล็กลงโดยประมาณ 40% น้ำหนักของชิ้นส่วนในห้องเครื่องนี้นะครับจะลดลงมากถึง 30% จุดศูนย์ถ่วงในห้องเครื่องก็จะต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะส่งผลถึงการควบคุมการขับขี่ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ชิ้นส่วนต่อมาก็คือแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของระบบ e-Power นะครับแบตเตอรี่ที่เราใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุดอันดับแรกเลยนะครับเราเพิ่มความจุเพิ่มจำนวนเซลล์ของแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ความจุของแบตเตอรี่ที่เราเพิ่มขึ้นนะครับในตลาดเนี่ยนี่คือแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงที่สุดในรถที่มีระบบขับเคลื่อนแบบนี้นะครับการปรับปรุงพัฒนาใน e-Power Generation ที่ 2 นะครับยังส่งผลโดยตรงต่อการขับขี่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับเพราะว่าเรามีโหมดที่ผู้ขับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ในระหว่างการขับขี่เลยนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าสู่ EV Mode หรือการขับเคลื่อนที่เงียบสนิทได้ยาวนานแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราต้องการจริงๆนะครับนอกจากนี้เรายังเพิ่มนะครับอัตราการชะลอความเร็วในขณะที่เราต้องลงทางชันมากๆนะครับ e-Power Generation ที่2เนี่ยจะเพิ่มแรงหน่วงความเร็วในขณะลงทางลาดชันมากๆนะครับเพื่อที่ผู้ขับจะได้ลงทางลาดชันได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเหยียบเบรกใน e-Power Generation ที่ 2 เรายังมีระบบคันเร่งอัจฉริยะหรือที่เราเรียกว่า e-Pedal Step นะครับเป็นมาตรฐานทุกคันนะครับระบบ e-Pedal Step จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับใช้เพียงคันเร่งอย่างเดียวในสถานการณ์ที่สภาพการจราจรติดขัดนะครับหรือว่าการที่ต้องลดความเร็วขึ้นลงทางชันก็สามารถใช้ การควบคุมความเร็วด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียวได้นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ลดอาการเมื่อยขาด้วยลดการสึกหรอของผ้าเบรกด้วยครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าสภาพถนนจะเป็นรูปแบบไหนนะครับการเดินทางนะครับจะขึ้นเขาหรือเจอรถติดนะครับหรือว่านอกเมืองหรือในเมืองนะครับ e-Power Generation ที่ 2 จะตอบโจทย์การใช้งานของทุกท่านได้ตลอดการเดินทางเลยครับ สำหรับเรื่องระบบความปลอดภัยใน Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับหรือที่ทาง Nissan เราเรียกว่า 360 องศา Safety Shield นะครับซึ่งเราจะติดตั้งกล้องทั้งหมด 4 จุดรอบคันรถทำให้ผู้ขับขี่มองเห็นอุปสรรคในขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำได้และยังมีการส่งสัญญาณเตือนในกรณีที่สิ่งกีดขวางที่อยู่รอบคันรถเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ขับก็จะสามารถเคลื่อนที่นะครับไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยด้วยความปลอดภัยนะครับในทุกสถานการณ์ครับ ระบบต่อมาก็คือระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะนะครับพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะซึ่งทั้ง2ระบบนี้นะครับจะอาศัยเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรวจจับวัตถุในระยะไกลเมื่อมีสิ่งกีดขวางหรือเข้าใกล้รถยนต์คันหน้ามากเกินไปนะครับก็จะมีการส่งเสียงเตือนและในกรณีฉุกเฉินสามารถเบรกฉุกเฉินได้เองนะครับเพื่อลดความรุนแรงจากการชนด้านหน้าด้วยครับ ระบบต่อมาก็คือระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับในกรณีที่เราขับรถแล้วมีรถกำลังขึ้นแซงทางด้านข้างนะครับไม่ว่าซ้ายหรือขวารถจะส่งสัญญาณเตือนในกรณีที่ผู้ขับกำลังจะเบนทิศทางออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนทิศทางหรือการเปลี่ยนช่องทางในรถคันนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับ อีกระบบหนึ่งก็คือในกรณีที่เราถอยหลังนะครับเราจะมีระบบที่เรียกว่า Rear Cross Traffic Alert คือเตือนรถยนต์ที่มาจากด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่ผู้ขับขับรถคันนี้ถอยหลังออกจากช่องจอดรถที่กำลังวิ่งผ่านช่องทางหลักเนี่ยนะครับผู้ขับจะได้รับการเตือนทันทีนะครับไม่ว่าจะมาจากด้านซ้ายหรือด้านขวาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการถอยหลังได้อย่างปลอดภัยครับ ต่อมาคือระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะนะครับหรือที่นิสสันเราเรียกว่า Intelligent Cruise Control นะครับซึ่งผู้ขับสามารถล็อกความเร็วนะครับและระบบนี้ยังสามารถตรวจจับรถยนต์คันหน้าเพื่อที่จะปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ขับก็จะยิ่งได้รับความปลอดภัยแล้วก็ผ่อนคลายนะครับรวมถึงในกรณีที่ต้องมีการเบรกหรือลดความเร็วหรือติดไฟแดงเนี่ยนะครับรถคันนี้ก็จะชะลอความเร็วตามรถคันหน้าโดยอัตโนมัติครับ ครับระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่เกิดอาการเหนื่อยล้านะครับหรือที่เราเรียกว่า Driver Attention Alert นะครับซึ่งหลักการทำงานของนิสสันเนี่ยก็คือจะตรวจจับพฤติกรรมการขับรถของผู้ขับตลอดเวลาที่มีการควบคุมรถนะครับถ้ามีการควบคุมรถที่แปลกไปจากปกตินะครับรถจะส่งสัญญาณเตือนที่หน้าจอเพื่อป้องกันอาการหลับในนะครับหรือว่าเพื่อเตือนให้ผู้ขับเนี่ยนะครับจอดรถพักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไกลก็จะได้รับความปลอดภัยมากขึ้นครับ ครับและมีระบบความปลอดภัยใหม่ล่าสุดนะครับที่เราติดตั้งให้ใน Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับก็คือเริ่มจากระบบเตือนออกนอกช่องทางโดยไม่ตั้งใจนะครับในกรณีที่ผู้ขับควบคุมรถออกนอกเลนตัวเองโดยไม่มีการให้สัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับรถจะส่งสัญญาณเตือนมาที่ผู้ขับโดยการสั่นเตือนที่พวงมาลัยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากไม่รบกวนผู้โดยสารแล้วนะครับยังเป็นการเตือนถึงผู้ขับโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นในกรณีที่เราออกนอกช่องทางนะครับอีกระบบหนึ่งนะครับที่ใส่มาให้เพิ่มเติมใน Nissan Kicks e-Power ใหม่ก็คือระบบ High Beam Assist นะครับในกรณีที่ผู้ขับเดินทางไกลออกนอกเมืองในเวลาค่ำคืนเนี่ยนะครับรถคันนี้จะวัดแสงจากสภาพแวดล้อมด้านหน้านะครับเพื่อคำนวณว่าช่วงไหนจะใช้ไฟต่ำหรือไฟสูงนะครับมีการปรับลดไฟต่ำไฟสูงให้โดยอัตโนมัตินะครับผู้ขับก็จะได้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมแล้วก็ได้ความปลอดภัยตลอดการเดินทางครับ เพราะนิสสันเราใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้น Nissan Kicks e-Power ใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ จะได้ระบบความปลอดภัยทั้ง Active Safety และ Passive Safety ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ แล้วก็ความปลอดภัยสำหรับลูกค้าทุกท่านครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับก็ได้รับการปรับปรุงแล้วก็ยกระดับความหรูหราและให้สัมผัสที่พรีเมียมยิ่งขึ้นนะครับคันนี้คือ Nissan Kicks Autech เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะตกแต่งภายในด้วยโทนสีดำและน้ำเงินนะครับเป็นหลักเริ่มจากพวงมาลัยนะครับหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยนะครับส่วนล่างเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำเงินนะครับพร้อมเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินด้วยนะครับแผงหน้าปัดด้านบนนี่นะครับจะบุด้วยหนังนะครับแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่านี่คือบรรยากาศที่พรีเมียมขึ้นนะครับเบาะนั่งนะครับก็จะตัดด้วยหนังสีน้ำเงินนะครับตะเข็บด้ายตามจุดต่างๆรอบคันรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นด้ายสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของรุ่น Autech แผงข้างประตูทั้ง4บานนะครับก็บุด้วยหนังที่มีความนุ่มนวลนะครับทุกสัมผัสนะครับ จะรับรู้ได้ถึงความนุ่มนวล มีการตกแต่งด้วยไฟตกแต่งภายห้องโดยสารหรือที่เราเรียกว่า ambient light นะครับซึ่งสามารถปรับความสว่างของแสงได้ตามต้องการและยังปรับสีได้ถึง7สีนะครับเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในรถได้ตามที่เจ้าของรถต้องการนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Nissan Kicks e-Power รุ่นปี 2022 ก็คือการออกแบบคอนโซลกลางใหม่ทั้งหมดทุกท่านจะเห็นว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าจะมีการแบ่งพื้นที่ได้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเดียวกับรถพรีเมียมทั่วไปนะครับมีการยกระดับคอนโซลกลางให้สูงขึ้นที่สำคัญคือคันเกียร์ใหม่นะครับซึ่งเป็นคันเกียร์สำหรับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าหรือ e-power เท่านั้นสำหรับนิสสันนะครับความรู้สึกในการใช้งานคันเกียร์ใหม่เนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนรถระดับพรีเมียมนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับข้อดีของคันเกียร์ใน Nissan Kicks e-Power คือยังสามารถปลดนะครับเพื่อเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับเพื่อให้ผู้ขับสามารถเข็นรถได้ในขณะที่มีการจอดขวางนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจะไม่สามารถเข็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนิสสันเราได้พัฒนานะครับฟังก์ชันตัวนี้เฉพาะสำหรับลูกค้าชาวไทยโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันเราก็ยังสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับคอนโซลกลางใหม่เนี่ยเราจะได้ปริมาตรของที่วางแก้วน้ำที่มากขึ้นจุดเด่นของที่วางแก้วก็คือเราสามารถปรับขนาดเพื่อรองรับแก้วที่มีความสูงต่างกันได้นะครับและที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับก็คือที่วางแขนซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่เพิ่มความนุ่มนวลแล้วขยับมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติของผู้ขับนะครับนี่คือข้อดีของคอนโซลกลางที่เราออกแบบใหม่ครับ ในด้านของระบบความบันเทิงนะครับด้วยหน้าจอแบบสัมผัสนะครับขนาด 8 นิ้วซึ่งสามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่ไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือในระบบไหนครับก็สามารถเชื่อมต่อหรือใช้งานสั่งงานผ่านหน้าจอของรถยนต์ได้เลยนะครับครับและที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเลยนะครับก็คือกระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับซึ่งเราใช้มุมมองจากภาพที่ติดตั้งโดยกล้องที่อยู่ท้ายรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานการณ์ที่เรามีสัมภาระเยอะหรือว่ามีผู้โดยสารด้านหลังเต็มคนขับจะสามารถมองผ่านไปยังมุมมองด้านหลังขณะขับขี่ได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงในเวลาค่ำคืนก็จะมีการตัดแสงอัตโนมัติให้นะครับผู้ขับยังสามารถมองด้านหลังได้ชัดเจนแม้ในเวลาที่ฝนตกหนักหรือมีหมอกลงจัดนะครับ ครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของ Nissan Kicks e-Power ใหม่ที่มีการปรับปรุงและพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะนะครับการขับขี่ความประหยัดนะครับอัตราเร่งความปลอดภัยรวมไปถึงความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งนะครับ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะครับมีทั้งหมด 4 ทางเลือกนะครับให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของนะครับเริ่มตั้งแต่รุ่น E นะครับรุ่น E เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่าในราคาที่เป็นเจ้าของง่ายนะครับรุ่น E จะมีการตกแต่งภายนอกอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED หรือว่าล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วโดยที่ยังได้ระบบความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับโดยรุ่น E มีสีภายนอกให้เลือกดังนี้ครับ รุ่นต่อมาก็คือรุ่น V นะครับรุ่น V จะเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารด้วยการตกแต่งด้วยหนังแท้นะครับและระบบความบันเทิงพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับสำหรับรุ่น V มีสีภายนอกให้เลือกดังนี้ครับ รุ่นต่อมาก็คือรุ่น VL นะครับรุ่น VL จะเป็นรุ่นที่อุปกรณ์ครบครันนะครับทั้งระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งรุ่น VL จะมีสีภายนอกให้เลือกดังนี้ครับ และรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับก็คือ Nissan Kicks e-Power รุ่น Autech นะครับซึ่งมีการตกแต่งภายนอกและภายในด้วยโทนสีดำน้ำเงินนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับพร้อมการตกแต่งรอบคันด้วยชุดแต่งจาก Autech ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยรุ่น Autech มีสีภายนอกให้เลือกดังนี้ครับ ครับและขอเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับตรงไปที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของ Nissan Kicks e-Power นะครับทดลองขับด้วยตัวท่านเองนะครับแล้วจะพบว่าคันนี้ใช่เลย